We couldn't get any closer.
ครับสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Grounded นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะมาผจญภัยในสวนหลังบ้านของเรานะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในส่วนของการเลือกตัวละครนะครับผมวันนี้เรามาเป็นคู่หูดูโอกันนะครับกับพี่เจโต้นะครับจะเลือกเป็นตัวละครปิตินะครับไม่รู้ว่าอ่านว่ายังไง อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าส่วนผมก็จะเป็นแม็กนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยครับผม อุ้ยตกใจหมดเลยพี่โอ้โหข้างหลัง
เรือ
<chuckles>
เอ้า ตกใจนะครับ
โอ้นี่ครับอันนี้คือกล่องของเราใช่ไหมพี่เราเกิดมาจากกล่องตรงนี้ใช่ไหม
โอ้โห ไอเนี่ย
รู้สึกว่าจะมีห้าคนนะพี่แต่ว่าตอนเลือกตัวละครเราสามารถเลือกได้แค่สี่คนเองอีกคนหนึ่งคืออะไรนะ
เอออีกคนหนึ่งไม่อยู่ในนี้เนาะ
เราคง อีกคนหนึ่งเราอาจจะต้องไปหาคำตอบก็ได้นะพี่
อืม
อ่าตอนนี้นะครับก็
อาจจะเป็น
มี เหมือนเศษฝุ่นเนาะพี่เนาะลอยเต็มไปหมดเลย
หายใจลำบากอยู่นิดนึงนะครับ
<chuckles> ไม่มีแมสไม่มีแมสตอนนี้ระวังโควิดด้วยนะเชื้อโรคเยอะ <chuckles> อ่ะตอนนี้เราคงต้องเดินตามทาง ไปก่อนนะพี่
นี่นั่นน่ะดิจะเจออะไรตอนนี้เลยไหมเนี่ยไอ้เถาวัลย์พวกนี้จะโดนเจ็บเอาเนี่ย
เหมือนเราจะมาอยู่ในโพรงอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
โอ้
โอ้ยหญ้านี่เก็บได้เออ
โหพี่ อ่ามีรูปมือขึ้นด้วยพี่อ่ะปุ๊บลงน้ำ น้ำตื้นพี่
อ๋ออันนี้ก็เก็บได้
มี อ่ามีต้นต้นถั่วงอก
ถั่วงอกปะเนี่ย
<chuckles>
ถั่วงอกเนาะ
เออก้อนหินก้อนหินพี่เฮ้ยก้อนหินถือได้พี่
เก็บเก็บเก็บก่อน
พี่
อ้าวเหรอ
ถือได้ถือได้ขอทุบสักที
อ๋อนี่นี่คืออาวุธนี่คืออาวุธชิ้นหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
อืม น่าจะน่าจะ เอ๊ะ มีเสียงเครื่องมันเตือนด้วยพี่ ตรง
อ้าวมีอะไรไม่รู้ครับ
อันนี้คือลูกลูกเบสบอลพี่ลูกเบสบอล
เออจริงๆด้วย
เอ
เราตัวเล็กขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
รู้สึก ใช่เราตัวเล็กกว่าลูกเบสบอลเยอะเลย อันนี้เราจะเดินตามทางไปเรื่อยๆพี่ผมเจอเห็ดครับแหมเราจะเป็นมาริโอกันแล้ว
เดี๋ยวระวังนะมันมีพิษปะเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ข้างบนเป็นสีแดงน่าจะมีพิษนะพี่ หรือเปล่านะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อยากกินต้นใหญ่มากทุบทุบกินต้นใหญ่ทุบทุบอะ
<chuckles>
ไม่น่าจะมีผลนะครับ
อ๋อมันบอกว่า
อ๋อมันต้องใช้ขวานนะครับใช้ขวาน
ใช้ขวานพี่ใช้ขวานอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไอ้ตัวเจ๊กๆเนี่ย
อันนี้คือ
เออนั่นเดี๋ยวบอกว่าให้เราไปตรงเนี้ย
ใช
Fuel Station
่ Fuel Station คืออะไรพี่
มันก็คล้ายๆ PlayStation ละมั้ง
โอ้คงจะเล่นอะไรได้หลายๆอย่างเลยพี่
เออ
ตรงนี้มีกระดานด้วย เขาบอกว่าให้เอาวัตถุดิบนะครับ เข้าไปอยู่ในเครื่องละมั้ง เนี่ยตามรูปหัวสมองอะไรเนี่ย มีก้อนหินต้นไม้ด้วย
อย่างนี้นี่เอง
อ๋อ มีรูปมือไหนลองกดดู มันบอกว่าให้เอาวัตถุดิบมา analyze นะครับ นี่เดี๋ยวผมก็มีของอยู่สามชิ้นเลย เดี๋ยวผม analyze ดูนะพี่
Analyze เหรอ Analyze คือวิเคราะห์เนาะ
วิเคราะห์ ใช่ โอ้ ได้อะไรมาเนี่ย จักอ่านไม่ออกไปเถอะ ช่างมัน <chuckles>
เอ้า
แล้วก็ <chuckles> แล้วก็
เหรอ
plant fiber อ่า รู้สึกว่าเราจะ analyze ได้แค่ สามครั้งนะพี่ แล้วก็มันจะต้องทำการ charger ด้วย ชาร์จนั่นเอง แล้วก็ได้เป็นเถาวัลย์มาพี่
โง่
อ่า เราสามารถคราฟเถาวัลย์ได้แล้ว อีกอย่างหนึ่งผมมีก้อนหินพี่
ถ้างั้นเราก็ต้องไปหาไอ้แบตเตอรี่มาใส่วะเนี่ย
ไม่แน่ใจ อ๋อ มันบอกว่าโซล่าพี่ มันบอกว่า solar charger น่าจะใช่นะครับ ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ มันบอกว่าเป็นโซล่า
อ๋อจริงๆ
มันน่า
ระบบแสงอาทิตย์
ใช่
อืมอย่างนี้นี่เองโอเค
อืม พี่มีแมงกุจิด้วยพี่ แมงกุจิ
เฮ้ย
เนี่ย
มันจะมันจะกินก้อนขี้ใช่ไหม
ไม่แน่ใจนะ
<laughs>
แมลงตอมอึอะ
เอออ๋อไม่ใช่คนละอย่างกันนี่
อึบอึบอึบ อะ
อันนี้มันน่าจะเป็นมอ้ดเป็นด้วงเลยสักอย่างเนาะ
โอ เดี๋ยวผมหาต้น ต้นถั่วงอกก่อนพี่ ผมอยากได้ต้นถั่วงอกมากเลย มันบอกว่าผมสามารถคราฟสเปร์ได้แล้ว
No.
สเปร์มัน spear นะเออ
ครับ อ้าวเหรอ โอ้ ผมนี่ต้องไปเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มเติม
spear
Nope.
ครับมันคือหอกนะ
<chuckles> อ๋อ มันคือหอกนี่เอง
นี่ไงนี่ไงครับมาแล้วครับมาแล้วโอ้ย
เอ๊ะ ผมยังไม่ได้ต้นถั่วงอกเลย ตอนนี้ผมอยาก
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้นี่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 ไงต้นถั่วงอก
อ๋อ
Okay.
ผมขาดอีกต้นหนึ่งพี่ โอ้ นี่อยู่ข้างหลังครับ
อ๋อนี่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
ไป เรา เราจะหลงทางแล้ว เดี๋ยวเรากลับทางเดิมกันก่อนนะครับ
เออเอาเอาอย่าอย่าเพิ่งวิ่งไปไกลด้วยกลัวกลัวกลัวเหมือนกันนะเนี่ย
<chuckles> จะมีสัตว์ร้ายออกมาทำร้ายเราหรือเปล่านะ
No.
อันนี้ผมก็ได้ขวานแล้ว แล้วก็ผมจะคราฟเป็น
ไหน
อ่า หอก อ่า วัตถุดิบพอดีเลย
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อันนี้มี
ดูดิดูดิดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้กล่องเครื่องอะไรอะพี่ เราต้องไปสำรวจมันดูนะ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง
Mysterious Machine แปลว่า
อ่า
ไอ้เครื่องเครื่องจักรไอ้เครื่องจักรปริศนาเนี่ยนะ
อ๋อ มันเป็นเครื่องจักรปริศนาเหรอ
เครื่องจักรเอ้ยจะโดนไฟดูดไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นนะครับ
มันติดหรือยัง มันยังไม่ติดหรอกมั้งพี่ มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ระวัง แต่น่าจะเป็นไฟ ดี ซี คงไม่ดูดแรงหรอก
<chuckles> ไฟ ดี ซี น่าจะแค่ เก้าโวลต์ <chuckles>
เออดูไอ้นี่ไม่มีแบตด้วย
โอ้ ตรง โอ้พี่
เอ้าไอ้นี่ตีได้ด้วยเหรออ๋ออย่างนี้นี่
มันมันขึ้นลูกขวาน ผมก็เลยลองตีดู ได้หญ้าแห้งมาพี่
โอเค
ได้หญ้าแห้งมา อาเก็บ
อืม
แท่งไฟเบอร์นี่เอาไว้ทำอะไรนะ
ครับ
รู้สึกว่าจะเก็บมาเยอะแยะมากมายเลยพี่
นั่นดิ ไม่รู้เก็บมา ก็นึกว่ามันมีคุณค่าทางอาหารทำให้ขับถ่ายสะดวกอะไรประมาณนี้เปล่านะครับ
<chuckles> อ๋อ
A few moments later.
ตรงนี้กดอะไรได้บ้างไหมนะ
อือฮึ
มีสวิตช์ด้วย
ถ้ามันกินไม่ได้เนี่ย กินไม่ได้ เออ
อ๋อ
ไหน อ๋อมี
อ้าว พี่มีไฟ
อ้าว นี่ไงสวิตช์
มีไฟ
นี่ดูดิเออ
มีไฟติดด้วย ไหนลองกดดูซิ มันบอกว่ากดได้นะพี่
ระวังระวังระเบิดนะ
มันบอกว่า Show time โอ้ มีแสงอะไรขึ้นมาบนหัวเราด้วยพี่
เอ๊ะ หรือว่ามันจะทำให้เราขยายตัวเหมือนเดิม มายืนตรงนี้สิ
ไหนไหนไหนลองซิ
ได้ป่ะ
อุ้ย
อ้าวเอ๊ะ
มันมีอีกอันหนึ่งมันติด
มันยังไม่ได้นี่
มันติดใบหญ้ามันบังอยู่พี่ แต่เราต้องไปดูตรงใบหญ้านะ
อ๋อ
ลองไป ทุบมันออกให้
ตัดตัดทิ้งซะ ตัดทิ้ง
อ่า
เออ
ขวางทางดีนัก <chuckles>
โอ้ย ขวางทางดีนัก
ขวางทางดีนัก จัดเลย
เอ๊ะ
ติดยังพี่
โอ้ย เอ๊ะ มันยังไม่ อันนี้ อันนี้มันแป๊บๆอยู่มั้ง
มันแป๊บๆอยู่เหรอ
มีอัน มีอันแป๊บๆอยู่อันนึงอ่ะ
อืม เหมือนมันไม่เสถียรอะไรเงี้ยเหรอ มันช็อตอยู่เปล่า
หรือต้องกดให้พบ พบปุ่มหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไหนลองกดดูซิ
กด
มันกดไม่ได้พี่ เราอาจจะต้องไปซ่อมดูนะ ลองอาจไปดูก่อนว่ามันมีอะไรเสียหายหรือเปล่า มันถึงกระพริบกระพริบ
ไอ้แสงที่มาจากตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่ เรามาอยู่ใต้เครื่องแล้วพี่ เอ อุ๊ย อ๋อพี่ เห็บ เห็บ เห็บมันแทะสายไฟอยู่
ใช่ป่ะ ระวังโดนช็อตนั่นน่ะ
โอ้ย ปาบเขาให้เรียบร้อยครับ หงายท้อง เอ้ยพี่ผมโดนอะไรนะ ไฟช็อตเหรอพี่ ไฟ
อ้าวเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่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 
เฮ้ย
เห็บมันกระโดดกัดผมพี่
อ๋อโดนกัดเงี้ยอ้าว
ปาบให้
ตายละ
ปาบเขาให้
เอ้ยเดี๋ยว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 ตายเดี๋ยวตายเฮ้ยใจเย็นๆนะครับ
เหลือเลือดครึ่งหลอดพี่
ใจเย็นๆนะครับ
ปาบเขาให้
เอ้ย
ปาบเขาให้
ขอโทษขอโทษโอ๊ย
<chuckles> เยอะมากเลยพี่ ฆ่ามันฆ่ามัน
อ๋อกดคลิกขวาเนี่ยกันเออคลิกขวาแล้วกันได้เออ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง stamina ผมหมดเลย
นี่ไงคลิกขวากันได้เนี่ย
ไม่ทันละ ไป ฆ่ามันหมดแล้วพี่
แต่ เออเออคุณเปลี่ยนหน้าจอป่ะ
อืม
กดกดกดตัวอะไรสักอย่างเมื่อกี้ผมเปลี่ยนหน้าจอเป็น
อ๋อ เปลี่ยนมุมมองได้ใช่ไหมพี่
ตัวยูป่ะตัวยูป่ะ
อ่า ไหนลอง โอ้ อย่างนี้นี่เอง เปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่สามได้
อ๋อ เออตอนแรกก็กดมั่วๆเออแล้วมันกลายเป็นอันนี้เออเลยงง
<chuckles> เอ
อ๋อ
๊ะ
สงสัยว่าทำไมหน้าจอคุณเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เราเจอถ้ำแล้วพี่ แต่ว่านะ ดูเหมือนว่ามันต้องเข้าไปลึก
นี่เดี๋ยวเข้าไปฆ่าตัวนี้ก่อนเลยอ้าวเฮ้ยมืดอ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยพี่รู้ มัน มันมืดนะ ถอยออกมาก่อนไหม อันตรายมากเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวนะรูรูนี่มันรูงูหรือรูอะไรวะเนี่ย
ไม่ <chuckles> รูเห็บหรือเปล่า นี่ผมมีไฟแล
อ้าวเหรอเออ้
ว ว้าว ไป เรากลับไปลุยตรงถ้ำกัน
โอ้ นายน่าจะเป็นคนไฟแรงนะเนี่ย
คน คนมีไฟพี่
เอาเป็นคนมีไฟเลย
ยังไม่หมดไฟ
ดูดูเป็นคนไฟแรงคนขยันนะนะ
อืมไฟไฟเท่าไม้ขีดเลยพี่
<laughs>
เราต้อง เราต้องค่อยๆไปพี่ มันจะมีตัวอะไรเปล่านะ ถ้ามี
เนี่ยแหละบอสงูบอสงูอยู่ในนี้แหละ
โอ้ยงูอุ้ยมีมีเห็บด้วยพี่
กลัว บอกเลย
เห็บเห็บเห็บ หวังว่าจะไม่มีงูออกมาฉกเราตายนะพี่นะ
นั่นเองว่าแต่
นั่นสิ
อาจจะคือไอสิ่งที่ผมเกลียดอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้
เหมือนงูมากเลย
เสียวๆนะเนี่ยแต่ว่างูบ้าที่ไหนมันมี หนึ่งจุดห้า โวลต์ด้วยเนี่ย
<laughs> หนึ่งจุดห้าโวลต์
<laughs> เออโดนไฟ
โอ
หนึ่งจุดห้า
้
โวลต์คงไม่ตายหรอกมั้ง
<laughs> คงช้าๆ
แต่อย่าลืมเราตัวเล็กเนาะ
โอ้ข้างบนนี้เก็บเก็บได้ด้วยพี่
เอานี่อะไรเนี่ย
เก็บไป
ไข่อะไรประหลาดประหลาดเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันไหนลองเก็บเก็บผมลองเก็บไฟสิโอ้มัน
เก็บแล้วมืดเลย
มันเรืองแสงได้พี่
อย่างนี้นี่เองงั้นเก็บเก็บเก็บอะไรเก็บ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 
เรา เราอาจจะไปทำประโยชน์อะไรกับมันได้นะ
อันนี้มันรูปค้อนขึ้นมาทุบได้ไหม
อ่าไหนลองดูสิ
ทุบทุบได้เนี่ยเออเนี่ยเออ
อ่า
ทุบได้ทุบได้ทุบได้
พี่อ่ะพี่ทุบเลยยกให้ผมไม่มีก้อนหิน
อ้าว
<laughs> ก้อนหินผมก้อนหินผมหมดพี่
อ้าวอ๋อ
เราลองไปตามพิกัด
เออเนี่ยไปไปทางนู้นอ่ะไปทางนู้นเลยเนี่ยนะทางนี้เนาะ
ถ้า ทางที่เรามาเมื่อกี้แน่เลย
เนี่ยตรงนี้ที่มันชี้ไปนู่นน่ะ
ไหนไหนลองกินน้ำสิ
ใช่ป่ะ เออ หิวอ่ะไม่รู้อ่ะ
โอ้กินได้พี่แต่ว่ามันเหมือนเมา
เอ้า โอ้เป๋เป๋เลยงานนี้ <laughs> สวยแล้ว
เมา <laughs>
ต้องทำไงดีเนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรร้อง
จะ จะ จะจะท้องเสียไหมเนี่ย
โอ้ พี่มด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 จะทำร้ายเราไหมมด
เฮ้ย อย่าอย่าอย่าเข้าไปอยู่ใกล้มัน
มดมันอยู่กับแมงกุจิพี่มันคุยกันอยู่
อ้าว จริงเหรอ
<laughs> เฮ้ยมดไม่ทำอะไรเราพี่มดเป็นเพื่อนของเรา
ใจเย็นๆนะ นายกัดเราเปล่า ไม่กัดเหรอ
<laughs>
เหยียบเหยียบให้ไม่ได้เหรออ๋อหนีเลย
ใน ใน เอ่อ นายชื่ออะไรนายชื่อแอนท์แมนปะ
เฮ้ยตายแล้วถ้าเกิดว่า อย่างนี้คือตกดึกแล้วเราก็จะเจอ
พี่ตัวอะไรขอขอจิ้มหน่อยขอจิ้มหน่อยตัวอะไรเนี่ย
สัตว์อะไรที่มันโหดๆเลย เฮ้ย
ว้าวแมงวัน
เอ้ย โหมันโดนล็อกเอ้ยอ่ะ
ใช่
คุณเก็บเลย
อุ้ย
ได้อะไรไหม ได้อะไรปะ
ได้ขนอะไรฟูๆสักอย่างหนึ่งพี่ ว้าว
โอ้ย จะเรียกว่าปอมๆก็ได้นะ <laughs>
มันบอกว่าอันนี้คือ Data out
อันนี้ เนี่ยเลเซอร์อันนี้มันเข้มแข็งเลยเนี่ย
อ๋อเข้มแข็งแล้วเหรอปกติแล้วใช่ไหมพี่อ่าใช่ใช่ใช่
ดูเหมือนดูเหมือนว่าเกมมันจะจบแค่นี้ปะ
ไม่รู้เหมือนกันไหนลองกดดูป้าบเขาให้
เฮ้ย โตแล้วแน่นอน
โอ้เราจะกลับ
อยู่กลางเลยเนี่ย
เราจะกลับ ไปเป็นคนตัวใหญ่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหมพี่
อ้าวเหรอเกมมีแค่นี้เหรอ อะไรเนี่ย
โอ้โห โอ้ พี่ มีความรู้สึกว่าจะเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดหลายประการเลยพี่
อ้าวตาย <laughs> โอ้ยไประเบิดตรงนู้นซะงั้น
<chuckles> เออ ระเบิดเลยเนี่ย โอ้
เรานึกว่าโตแล้วนะเนี่ยไม่โตเหรอ
ว่าแล้ว มันคง มันคงไม่จบง่ายๆพี่
บอกว่าได้ยินเสียงตรงนู้นเสียง
โอ้
เสียงมันรุนแรงมาก
เสียงรุนแรงมากเลย แต่ตอนนี้นะ รู้สึกว่าเรา
นี่อะไรเนี่ย แกลสแพลงเหรอเก็บไว้ก่อน
เรารู้สึกว่ามันจะ
เก็บเข้ากระเป๋าไม่ได้ด้วย
มันจะเย็นแล้วนะพี่ เราควรจะหาที่พักอาศัยไหม
แล้วเราจะปักตรงนี้ใช่ไหมเอาบนใบนี้ดีกว่าดูสูงดี
ใช่ๆๆอยู่อยู่ที่สูง
ว่าว่าตรงนี้เนาะบนใบนี้เนาะ
อยู่ที่สูงไว้ก่อน
เออ
มันเริ่มมืดแล้วแหละ
อย่างน้อยที่มีตัวอะไรขึ้นมาได้ง่าย
อืม โอ้มันสร้าง
ๆอ๋อนี่คุณวางได้เลยเหรอ
วางได้ วางได้ วางได้
ไม่ใช่ตอนนั้นมันออกมาเป็นแสงๆเนี่ย
อืม อ่า ตรงนี้ไหม อ่า
ไปเลย
ใช่เลย
อ๋อแล้วเอาของไปใส่เนี่ยใส่
ตอนนี้ ใช
อยู่จิตอ่าปึ๊บเหลืออะไรเหลือเหลือต้นถั่วงอก
่ อ่าไป ได้แล้ว มีมดมาเยี่ยมเราด้วยพี่
อะไรมี อีกด
ตอนนี้
ใช้
อ่า กด E อ๋อตรงนี้มันบอกว่าให้
อะไร ที่นอน
ให้เซตได้พี่ respawn point เนาะ อ่า แล้วก็กด
แล้วเราจะมาโผล่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเรา
ใช่ใช่
อืมถ้าเราตายเงี้ยเหรอ
ถ้าเราตายอาจจะต้องมาโผล่ตรงนี้นะ
อ๋อโอเคโอเคอย่างงี้
ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะบอกว่าเราสามารถนอนได้ตอนสองทุ่ม
เอาเลยเอาเลย
แล้วก็ตื่นอีกทีหนึ่งตอนหกโมงเช้านะครับผม
ฮะอ๋อ อืม
ตอนนี้เราก็หาฟาร์มของเล็กๆน้อยๆไปก่อน อยู่แถวๆนี้แหละพี่ เดี๋ยวเราหลง
เนี่ยคุณลองคุณลองสร้างไอ้อันแรกดูสิครับเอา fiber bandage อะ
Fiber Bandage เหรอ
ไอ้ที่ที่ผมเจอเมื่อกี้เป็นรูปกล่องพยาบาลไง
อ๋อ
เออ
Fiber Bandage ตอนนี้ผมขาดหยดน้ำสีเหลืองๆนะ เหมือนซุปอะไรสักอย่างหนึ่ง
นี่ผมเห็นอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ข้างบนนี้นี่เนี่ยตรงนี้มีนี่นี่
ว้าว
กี่อันสองอันใช่ป่ะ
ใช่ใช่ อันนี้มัน
นี่อันนี้ก็อันนี้อีกหยดหนึ่งครับ
อ๋อ มันอ่านว่าแซบ
แคบมันก็น่าจะอร่อยนะผมลองกินดูแล้วมันกินไม่ได้ไงมันก็ไม่ได้แซ่บ
<chuckles> มันอ่านว่าแซบ อ๋อ
<laughs> ขนาดนั้น
โอ้ พี่ผมตกมาด้านล่าง แต่ไม่เป็นไร
ตรงตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้มีหยดหนึ่ง
อ๋อ ว้าวว้าวว้าวไป
อ่าแซ่บซะ
ครับ
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
ตอนนี้มีแค่สองอันยังไม่หลาย
อ่า ผม
มีเยอะๆคือแซ่บหลายนะครับ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว กดดูยังไง กดแท็บ
เออ
สองทุ่มแล้วพี่ เราไปนอนกันดีกว่า
เดี๋ยวเรามีนาฬิกาอยู่ที่มือแล้วเราจะรู้เวลาได้ยังไงวะ
ผมกดเข้าไปดูในกระเป๋า
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ่า กดนอนกันดีกว่า
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคอยู่ข้างๆหัวใจ คุณเอาคุณนอนทำไมคุณไม่หลับอ่ะ
จักแล้ว <chuckles> ไม่รู้เหมือนกันพี่ สงสัยจะยืนเอา
เอ้า
<chuckles>
ต้องนอนด้วยกันนี่นา
ใช่เขาบอกว่า
เราเรามาสุขอยู่ด้วยกันนี่นะโอเค
Building อ่า บอกว่ารออีกคนหนึ่ง
อ๋ออย่างนี้นี่โอเคโอเคโทษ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 
A few moments later.
อันนี้คือภูเขามดเหรอพี่ รังมดเปล่า
นั่นน่ะดิจะตายไหมเนี่ย
อืม
เข้ามาตรงนี้เจอมดกัดนะ
โอ้ มีรูมดด้วยพี่
อันนี้เหรอเหรอไม่โดนใช่ไหม
อืม ไม่ไม่กัดนะ
อุ้ย มันจะมีมดตัวใหญ่กว่านี้ไหมเนี่ย
น่ากลัวน่ากลัว ใช่ใช่ใช่
เราจะต้องเข้าไปในนี้ใช่ไหมสรุป
ไม่รู้เหมือนกันพี่มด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 
เอ้ย
<chuckles>
โอ้อยู่ดีมันมันดมตูด
มดแดง พี่ไอ้จี๊ดไอ้จี๊ดไอ้จี๊ดนนนนวิ่งมาทักทาย
สรุปมันชื่อไอ้จี๊ดใช่ไหม
<chuckles> มันชอบร้องจี๊ดจี๊ด
จี๊ดไอ้จี๊ดไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะจี๊ดแน่นอน
อ่า
ที่เราต้องมาสำรวจตรงต้นโอ๊กนี่นะ
อันนี้
เนี่ยมี
อันนี้โคมไฟ
มีไอ้ใหญ่ๆโคมไฟใหญ่ๆนะข้างบนนี้ปะ
นี่ไงไอ้จี๊ดนนนนวิ่งพี่พี่ตามไอ้จี๊ดไปมันมันเรียกเราไปฝั่งนี้แล้ว
เดี๋ยวแล้วเราต้องตามปันไปใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เฮ้ยแต่ตอนนี้อยู่น้ำเกิน เฮ้ยใบนี้มีน้ำด้วยเฮ้ยกินก่อนละ
เฮ้ย
<laughs> ขอกินก่อนครับ
อ๋อโอเคเอาได้เลยได้เลยพี่ พี่แมลงวันแมลงวัน
เออแมงวีแมงวันต้นแมงวันน่าจะตัวใหญ่นะผมว่าแมงวีนะ
ใช่ไหมนี่ โอ้ โอ้โอ้มันตอมันกัดผมด้วยมันมันมันบินชนผมพี่
จริงดิ เฮ้ย
อย่าจิ้มผิดคนล่ะ <chuckles>
ได้ปูกับเนื้อมันมา เฮ้ยเนี่ยลูกโอ๊กเนี่ยนะฮะลูกโอ๊กที่ใน ในไอเอดอะที่ตัวนั้นอะ ตัวที่
อ๋อไอ้กระรอกเหรอ <chuckles>
เออ ตัวกระรอกอะ
ตัวตัวตัวพังโลก
มันได้อะ ผมบอกให้ใช้ค้อนทุบ
ว้าวอ่ะผมทุบละ
อ๋อ อ๋อใช้ค้อนทุบได้นี่เนาะ
เฮ้ยพี่ ตึ๊ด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 
เฮ้ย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 เต่าทอง
เต่าทองเหรอ
เฮ้ยเต่าทองใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
อ๋อเต่าทองเต่าทอง
ใจเย็นนะครับ ไม่ได้ทำอะไรคุณนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเข้าไปใกล้ไม่โดนเหรอ
ไม่โดนนะ
เหรอ ปะโถมันเห็นมันเดินมาทางผมเนี่ยตกใจ นี่เก็บได้ด้วย นี่นี่มีมีไอ้หยดน้ำไอ้อันใหญ่ๆด้วย
ยางไม้เป้าพี่ ป้าบเขาให้
อ๋อนี่ไงมันบอกแซบแซบปั๊ม
ป้าบเขาให้ ป้าบเขาให้
แต่ว่า
ป้าบเขาให้โอ้ร่วงเต็มเลยพี่
แซบ อ๋ออย่างนี้
อ้าวเก็บได้ไม่กี่อันโถเอ้ยร่วงตั้งเยอะ
อ๋อติด เออเฮ้ยมันมาแล้วตกใจโอ้หลอนชะมัด
<chuckles> ตอนนี้เราต้องระวังระวังตัวให้ดี
แซบแชมป์แซบแชมป์ แปลว่าแปลว่ามันไม่ใช่แซบธรรมดามันต้องแซบแชมป์
แชมป์
นะ <laughs> อุ้ย
ไป
นี่เราต้องเดินไปถึงตรงไหนของต้นโอ๊กเนี่ยต้องเข้าไปตรงรากมันป่ะเนี่ยเข้ามาดูตรงนี้มีโพรงด้วยดูดิดูดิ
อ๋อมีโพรงด้วยเหรอ
ดูดิดูดิ มีโพรงด้วย
รูอะไรเปล่าพี่ระวังนะ
ไม่รู้อ่ะมันน่าจะเข้าได้แหละเฮ้ย
โอ้ยโอ้แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันนอนอยู่ตรงนั้น
โอ้ย
<laughs> น่ากลัว
ตายไว้เนี่ย
มาออกมาทางนี้พี่ไอไอจี๊ดไม่ไปหรอกมันมันเรียกให้ไปทางนั้น
แมงมุมก็เพื่อนเราไม่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยตัวใหญ่มากเลย
ก็ไม่รู้ไม่ไม่ไม่อยากยุ่งสักตัวเลยฮะ
พี่ตัวใหญ่มากเลยนั่นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
ตายแล้ว มันเล่นอะไรอยู่เนี่ย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยน่าเกลียดสุดอะเอ้ยขนลุกไม่ไหวแล้ว
มันทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
เฮ้ย
คนลุกคนพองพี่มันไม่ยอมไปไหนเลยอ่ะมันอยู่ตรงนั้นมันเข้าทางทางเข้าอะไรสักอย่างหรือเปล่าหรือว่ามันมัน
ขนลุกไหม ตรงนั้นไงที่มันมีระเบิดอะที่มันเป็นทางระเบิดเฮ้ย
อ๋อ มันไม่ยอมไปไหนเลยอ่ะ
จะกระโดดมาถึงไหมเนี่ยมันเห็นเราแล้ว
มันเห็นเราแล้วมันกำลังสงสัยอยู่ว่า
เห็นแล้ว ทำไงดี ถ้าเรากระโดดข้ามไปตรงเนี้ย
สอง สองคนนั้นมันทำอะไรอยู่นะกำลังสงสัยอยู่พี่
มันกำลังชักใยอยู่แน่นอนเลยเฮ้ยเดี๋ยวมันเดินได้ไหม
ฮึบ ฮึบ
มันจะขึ้นแมงมุมจะไต่ขึ้นมาบนนี้ได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ไม่รู้ว่าขึ้นสูงๆไว้ก่อนแล้วกลัว
ขึ้นได้ไหม
โอ้ยแล้วมันเฝ้าไว้อย่างนั้นเราก็จะเข้าไปยังไงนี่โอ้ยตอนนี้เป็นตัวใหญ่เลยโอ้ยโอ้ยพระเจ้า
เหมือนจริงมากเลยพี่
คือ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 นี่คือสิ่งที่เราจะต้องมาใช่ไหม
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันมันหลอกล่อให้เรามาเจอแมงมุมเปล่า
บอกว่า อันตรายแก๊สเหรอ
ใช่
ตายแล้ว
มันเหมือนมีวัตถุแปลกๆขาวๆด้วยนะมันอาจจะเป็นชิ้นส่วนอะไรสำคัญหรือว่าบอกบอกว่าตรงนี้มีอะไรก็ได้อาจจะต้องลงไปดูนะพี่เฮ้ยพี่
เออ ลงไปตายแล้วเนี่ย
แมงมุม ข้างหลังตัวเริ่มเลยพี่ข้างหลังอ่ะ
เห็นแล้วเนี่ยมันหลับอยู่ไงโอ้ยเสียวเดี๋ยวนะ
โอ้โห อ๋อ โอ้ยตัวใหญ่มากปึ๊บปึ๊บ
โอ้ย
ตัวใหญ่มาก
เสียวสันหลังสองข้างเนี่ยไม่ไหวแล้ว <laughs> ฉี่จะแตกเฮ้ย
<laughs> อุ้ยอุ้ยพี่ผมตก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 
เฮ้ยมันมันยังอยู่ที่เดิมเฮ้ยมันยังอยู่ที่เดิม
โอ้ อ๋อเหรอ
เนี่ยดูยังอยู่มันยังไม่ไปไหนนะเฮ้ยอย่าไปอย่าเข้าไปใกล้มัน
โอ้โอ้โอเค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 
ดิ
พี่นี่นี่ผมเจอทางเข้าละผมว่า
ทางเข้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มีประตูใช่ไหม
อยู่ใต้ อยู่ใต้ใบไม้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพระเจ้า มันบอกให้เข้าไปในรูเนี่ย
มัน ใช
มันมี่ทางอ๋อข้างล่างนี่ว่ะอ๋ออ๋อ
ผม พี่ พี่ต้องลงมา พี่ต้องลงมา
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าเข้าไปแล้ว
นี่
อย่างน้อย
โอ้ มันมัน
อย่างน้อยเราก็ตัวมันก็ตัวใหญ่กว่ารูทางเข้าเลยนะ
<chuckles> ไอ้ ไอ้จี๊ดไม่ต้องตามเข้ามา อยู่ตรงนั้นแหละ โอ้
อืม
มันมีร่องรอยการระเบิดด้วยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวในนี้ก็น่าจะปลอดภัยมั้ง
มันมืดไหมนะ ต้องใช้ไฟไหมเอ่ย โอ้ ประตูอัตโนมัติ อา มีพิกัดบอกเราแล้วพี่ว่าเราต้องไปตรงนั้น
ต้องเข้าไปทางนั้นแต่ประตูนี้ปิดใช่ไหมเออกดกดคอมมั่วๆเลยกดกดมั่วๆเลย
อ๋อ ว้าว เจอมันบอกว่าอันนี้คือ บี ที ยู หนึ่ง อา
บี กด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 
กดได้ไหมอะ กดกดกด
กดสักอันเนี่ย อันเนี้ยอันใหญ่เนี่ย นี่กดไม่ได้
อ๋ออันนี้เลื่อนได้ด้วยพี่ ซ้ายขวา แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
อ๋อ อ๋อ
โอ๊ย พี่ อ๋อ ไฟ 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 พี่ ไหนลองกดดูซิ
เอ้ยมันต้องให้มันตรงกันป่ะเป็นรหัสใช่ไหม
อ๋อ อย่างงี้นี่เอง
เอ้ยตัวอะไรอยู่หลังไม่มีนะตกใจร้อนร้อน
เอ๊ะพี่ก็พาผมหลอนเลย
<laughs>
เฮ้ย สีเขียวแล้วพี่
เขียวหมดแล้ว
ไหน ๆ ลองกดตรงนี้ใหม่สิ อุ๊ย
เฮ้ยประตูเปิดนี่ไง
มีอะไร โอ๊ย ประตูเปิดเอ๊ะมี
มีหุ่นยนต์มาต้อนรับไปคุยกับมันเร็ว
มีหุ่นยนต์ต้อนรับด้วย โอ๊ย มีหลอดเลือดด้วยพี่เอื้อ
มันทำไมเรา
เอื้อพี่
เอาเอา
มันทำอะไรผมสักอย่างหนึ่ง
เอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามันต่อยแล้วเนี่ย
มันจะฆ่าผมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันช็อตผมพี่
เออสรุปเป็นศัตรูใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าเป็นเพราะว่าผมไปแทงมันนะ โอ้ โอ้เลือด
บล็อกบล็อกบล็อกมันได้บล็อกได้ ตีมันตีมัน
ขอเติมยาก่อนพี่ <chuckles>
มียาด้วยเหรอ
อ่า บันเดจที่ผมคราฟมา
ตายแล้วตายแล้ว
อ้าว ตายไวจัง <chuckles>
เมื่อเมื่อกี้มันชาร์จผมอ่ะ ผม
พี่หลอดเลือด
กลัวไง
หลอดเลือดมันยังไม่หมดเลย จิ้ม จิ้ม จิ้ม
เอาเหรอ
อ่า เรียบร้อย
อันนี้
โอ
อ๋อ้ นี่อะไรอ่ะ
ได้ ลาว
อาร์ เอส
ลาวอะไรสักอย่างหนึ่ง
ลาวไซลาวไซแปลว่า
อ๋อ คิดว่า
อะไรนะ
คิดว่าประเทศลาว
แปลว่าวิทยาศาสตร์ดิบเหรอ
อ๋อ ไหนไหนไหน
อันนี้ประตูเปิดแล้วเนี่ยเอ้ยมันจะมีอีกตัวไหมเนี่ย
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นพี่น้องใจเย็นนะพี่น้อง
ไหนสิ คลิกขวาเหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ตรงนี้มีปุ่มให้กดปะกดกดกดให้หมดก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 ด
ห้องแลบอะไรเนี่ย ใครมาสร้างไว้เนี่ย
กดกด
อันเล็กกระติ๊ดเดียวเองเนาะพี่เนาะ
ก็ไอคนที่หายไปหนึ่งคนแน่นอนอ่ะ
หรือว่าอาจจะเป็นเขา
ใช่ไหม
พี่เราเจอเหมือนมี
นี่ประตูตรงนี้มีนะ
หุ่นยนต์
เฮ้ย
หุ่นยนต์พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบอสแน่นอนอันเนี้ยบอกเลย
หุ่นยนต์มือตะหลิวพี่
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้โดนไอ้ตัวนั้นตบตัวเล็กกว่าไอ้ตัวนี้นะ
โอ้ยมันบอกว่าให้ช่วยเหลือมันพี่
นี่มีของวางด้วย มีของวางตรงนี้ด้วยครับ
กด อ๋อไหนลองช่วยมันดิมันบอกไปช่วยมันนะอันนี้คืออะไรอ่ะเก็บได้ไหม
เดี๋ยวไป น่าจะเก็บได้
อ๋อเก็บได้ด้วยมันบอกว่าเป็นชิป
เฮลเหรอเฮลกด E ใช่ไหมกด
อ๋อ
E ปั๊บปั๊บ
เนี่ยกดมันบอกกด E แล้วผมกด E ค้างว่าอ่า
กด E ค้างกด E ค้างนี่
ว้าวมันตื่นแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยมันตบเป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนาย
ถอยก่อนเลยถอยก่อนเลย
<laughs> นายนายใจเย็นใจเย็นตบเป้า
ไม่รู้
อ๋อมันคุยมันคุยมันคุยว่าไอ้นี่อ๋อมันขอบคุณเราอยู่มั้ง
น่าจะใช่นะผมก็
เฮ้ยเฮ้ยไปปึ๊บปึ๊บด็อกเตอร์อ๋อมีด็อกเตอร์มาสร้างไว้อะไรด็อกเตอร์ทูลี่อ่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
S T C R นะด็อกเตอร์ทิวลี่
ตรงนี้มีการระเบิดด้วยพี่
แล้วเขาก็ ศึกษาศึกษาที่นี่แล้วก็เป็นการค้นพบที่นี่ด้วย
อ๋อ
อ๋อคุยดีๆนะเดี๋ยวมันตบนะไม่ต้องไปแทงมันนะ
<laughs>
เออเมื่อกี้มันออกมาต้อนรับไปแทงมันมันก็สู้ดิ
อ๋ออย่างนี้นี่เองโทษทีโทษที <laughs> เราเรา
โอเค moving on เหรอ
เห็นทุกเราไม่ไว้ใจอะไรทั้งนั้นนะพี่ตอนเนี้ย
<laughs> ใช่ใช่หลอนอ่ะบอกเลยว่าหลอนอืม
<laughs> เพราะว่ามีเครื่องรวนนะ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อมันมันพูดไง
อ๋อมันบอกว่าให้แชทอ๋อ
อ๋อเอ่อ should I do it now ก็จะทำอะไรได้บ้างเนาะ
ไหนลองกดเข้าไปดูสิ
เอ้ย
อ๋อ
ก็ get out here
มันบอกว่า my ship อะไรสักอย่างหนึ่ง
ที่จะออกที่นี่อย่างไงเหรอ
อืม
แล้วก็สามารถอ่า mark ไว้แต่ละที่บนบนแผนที่คุณได้
แผนที่อ๋อมีแผนที่ด้วยพี่
นะแล้วก็สามารถใส่ของที่คุณได้มา
อ๋อ
ไปหาชิปไปหาชิปมาให้ฉันอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออ
อ๋อ
ไปหาชิปมาให้ฉันแล้วก็มีคำถามอะไรอีกไหมอ่ะก็
ที่ตอนนี้เรา
การกับจัดการกับวิทยาศาสตร์
อ๋อ
เอ้ยมีรูปล่มด้วยอ่ะ
รูปร่มคืออะไรอ่ะ Work for me พี่
ไม่รู้ เอามีงานให้ด้วยอ๋อเออดี
อ๋อ อันสองก็จะเป็น
มันจะจ่ายตังค์ให้เราใช่ไหม
Session Session for you <laughs>
ฮะเอ่อ
อันนี้คืออ๋อ
ask question จะมีคำถามอะไรอีกไหม
อ๋อนี่ไงชิปชิปอ่า
มีคำถามอะไรถึงคุณไหม
โอ้โห
เนี่ยที่เชฟเมื่อกี้เออเอาให้มัน
ใช่ใช่ใช่นิสัยไม่ดีเลยแย่งไป
อันนี้ที่มันบอกว่าให้เอาชิปให้อ๋อนี้นี่เอง
<laughs> แย่งแย่งแย่งไปจากมือเลยพี่ <laughs>
<laughs> ไหนคุณลองกลับเข้าไปในเมนูที่สามที่ผมสงสัยว่ามีรูปร่มเนี่ย
อืม อ่าเดี๋ยว
ปึ๊บ อ่ากด continue อ๋อนี่ไงบอกจะจ่ายอะไรทุกอย่าง
อ้าว นี่ไงมัน
นี่ไง บอกว่า quest อ่ะ quest นะครับ แล้วอะไรกด space accept
ตอนนี้เราก็คงจะยอม
คือรับ quest ไหม
ยอมรับเคสมานะครับ
อ๋อ นี่คือ
ทั้งสามอันเลยเนาะ อ่า
อ้าวอ๋อ เออ นึกว่าให้รับทีละอัน อะไร X คือ reject
รับน่าจะรับ รับพร้อมกันได้ รับพร้อมกันได้ เอ๊ะ ตอนนี้เราก็
เอานี้ไม่ไม่เหลือให้พี่ทำ quest เลยเหรอ
<laughs> กดรับมาหมดแล้ว
<laughs> อ๋อแต่ของพอคุณรับปุ๊บของพี่ก็ขึ้นด้วย
อ๋
แสดงว่าทำด้วยกันใช่มั้ง
อ ก็คงประมาณนี้แหละครับผม
ตายแล้วเหมือนจะเหมือนน้ำจะหมดตายแล้วเนี่ย
อ๋อ ผมมีน้ำซุปอยู่ <laughs> อ่ะ
จริงดิ
ประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็การผจญภัยครั้งแรกของเราก็ประมาณนี้เนาะ
จ้า
เราจะตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า เดี๋ยวผมกับพี่เจโด้ก็เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้น drink or die
<laughs> โอ้ย ผมไม่มีน้ำแล้วนะครับผม วันนี้นะครับ
เออ
เดี๋ยวผมกับพี่เจโด้ก็เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ใน
อ่า
อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย